เปิดประวัติพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโล เจ้าวาดวัดนาป่าพงที่คลองสิบลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็เป็นพระชื่อดังสายปฏิบัติที่เป็นเจ้าของคำสอน
พุทธวจนะ
คำสอนที่มาจากพระโอษฐ์หรือปากของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระคึกฤทธิ์เนี่ยนำมาถ่ายทอดในแบบของตัวเองเพื่อความเข้าใจง่ายแก่ปุถุชนนะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังทำให้วัดนาป่าพงเนี่ยเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้หลักธรรมคำสอน
พุทธวจนะ
โด่งดังทั่วประเทศจนมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งนักการเมืองคนดังประชาชนทั่วไปนะครับ ประวัติของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี ฐานะทางบ้านของท่านเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีสตุ้งสตังเลยนะ วัยเด็กเนี่ยเรียนประถมมัธยมที่โรงเรียนสาธิตเกษตร จากนั้นสอบไปเรียนเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ได้ไปเรียนนายร้อยจปรรุ่น สามสิบสาม จบปริญญาตรีวิศวกรรมเครื่องกล ปริญญาโทรัฐศาสตร์จุฬา เคยรับราชการเป็นทหารเนี่ยยศสุดท้ายก่อนออกมาบวชก็คือยศพันตรีนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นพระที่มีความรู้เนี่ยระดับแบบปริญญาโทนะ ซึ่งความใกล้ชิดพุทธศาสนาของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยวัยเด็กนะฮะ เขาก็ได้ไปบวชที่วัดป่าเนี่ยหลายรอบโดยการนำไปของคุณแม่ที่ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนตัวยง จนกระทั่งเรียนจบทำงานทำการเนี่ยก็ยังอยากที่จะเข้ามาศึกษาธรรมะและบวชเป็นพระอยู่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุได้ ยี่สิบเก้า ปี ได้ลาออกจากราชการไปบวชเป็นพระภิกษุที่วัดบุญญาวาสจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นสาขาหนึ่งของ
วัดหนองป่าพง
จากนั้นปี สองห้าสามเจ็ด ได้ออกธุดงค์กับพระเถระสองรูปไปยังสถานที่ต่างๆ ไปปักกฎไปแบบเจริญภาวนาในป่าดงพงไพร และได้ไปปักหลักอยู่ที่ผืนนา สี่สิบเอ็ด ไร่ที่โยมแม่ของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยถวายนะฮะ ที่คลองสิบจังหวัดปทุม ตอนแรกก็อยู่กับพระเถระอีกสองรูป หลังจากนั้นพระเถระก็ได้จากไปท่านอยู่คนเดียวนานนับสิบปีนะฮะ หลังจากนั้นก็ออกวิเวกออกวิปัสสนาที่ป่าเขาเดินจากกาญจนบุรีผ่านห้วยเสือผ่านไปยังทุ่งใหญ่นเรศวรไปยังจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ได้ป่วยเป็นมาลาเรียเนี่ยอาการเนี่ยหนักมากต้องมาพักรักษาตัวอยู่หลายเดือน จนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จึงได้จดทะเบียนวัดนาป่าพงเป็นสถานปฏิบัติธรรมก่อนนะฮะ หลังจากนั้นก็ดำเนินการตามกระบวนการต่างๆ จนยกระดับมาเป็นวัดในปัจจุบันนะครับ ส่วนสมณศักดิ์ทางสงฆ์หรือว่าการร่ำการเรียนเนี่ยพวกปริญญาแปดปริญญาเก้าหรือว่าพระราชาคณะเนี่ยไม่ปรากฏในข้อมูลสาธารณะนะฮะ คาดว่าท่านคงไม่ได้เดินสายนั้น ก็เคยมีประเด็นดราม่ามากมายเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย โดยเฉพาะยุบศีลจาก ส
องร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ
ปี สองห้าหกสอง เกิดทะเลาะกับอดีตลูกศิษย์ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องกันเพราะลูกศิษย์กล่าวหาว่าท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ก็ถือเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังสายพูดให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรมต่างๆในรูปแบบของตัวเองนะ นี่ก็เป็นประวัติทั้งหมดของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เจ้าวาดวัดนาป่าพงคลองสิบจังหวัดปทุมธานีนะครับ